ครับลุง
มึงจำกูได้ไหม
แกเป็นใครอ่ะ
กูก็เป็นเจ้าของเงินที่จ่ายเงินมึงแล้วก็จ้างพวกมึงไงแต่มึงเสือกเบี้ยวงานกูเองอะ
เว้ย
ลุง
มาช่วยลุงด้วย
พวกแกทำอะไรอะฮะ
มึงรับเงินไปแล้วอะแต่งานพวกมึงไม่ทำ มึงคิดว่ากูหมูมากไงวะ ฮะ
พวกแกจะทำอะไรอะฮะอย่าทำอะไรลุงฉันนะ ลุง
เป็นไงครับผม acting ดีไหมครับ เฮ้ยไหนบอกจะไม่ทำอะไรข้าไงวะเฮ้ย
มึงนี่น่าสงสารนะเอาเงินกูไปแล้ว แล้วคิดว่ามึงจะจบง่ายๆไงวะ
ใครยอมแล้วอย่าทำอะไรเลยไอ้เฮ้ย
เฮ้ย เดินมาดิ
ลุง ลุง ลุงลุงเป็นไรบ้างลุง
โทษทีว่ะ พอดีลุงแกบอกว่าแกเป็นมวย ก็เลยไม่อยากประมาท อย่าโกรธกันนะ
พวกแกต้องการอะไรฮะ ลุงฉันอยู่ไหน
ลุงแกเหรอเขาหลอกให้หลานรักมันโดนพวกกูกระทืบก็หนีไปไหนตอนไหนแล้ว เฮ้ย แต่มันลุกดิ
เมื่อรักกลายเป็นร้ายเพื่อนตายไม่เหมือนคนเก่า เมื่อคนที่รักกลับพังความไว้ใจเมื่อคนที่รักกลับมาทำร้ายใจเมื่อเพื่อนที่รักกลับกลายเป็นเพื่อนร้าย ไม่ กแล้ว